ตุลก็เจบาปดุกนาฐานตาโซตาเซบะคาตาสุรซอยตุลสิโพโคโพ เลสถานีวิทยุกลือเราโคที่ตาชกตอมือชาตนิใหญ่ตุนุลสดลีบะคาลตาสิญญาสิโก ตัตเตสิญญานาปคอโพลบะคาตาเกตาโคลบะคาเล อ่า มหาชาติเนาะมหาชาติตาตนิใหญ่เนี่ยตือเลเวดาคุยตอตอลีเนาะ อ่าการที่เก้าเนาะอ่ามีเลมัดซี เลือปุกเวดาเนาะเลพระเวสสันดรอ่าเฮลออโพเมเวดา กันหาได้ชาลีเฮลอย เท่าชูชกวิลีเนาะ เลอมัดซีกันเนี่ยเดอคือดอเลอคืออตาอตาอตาสุตาสาเลอปาบูเดอ เลอฮาคืออตาสุตาสาเนี่ยเดอบุดาสักเกเดอ ตาเลมุโคเนาะ เลอที่ดอกว่าได้พระนามสีเมเกเคลเนี่ยเดออาตาเกสุหากอสากอเคลดอ มาดิเลจะเลเลกเกนอเกดือเลตุนเลมนาควิเดกเก มีเวดาจันจากเตตุเด เฮเลเลโคเวดาตคลือเลวะเนาะ แต่เลพระเวสสันดรมาบุมาบาดาเลแต่เฮลอแต่ใครเนี่ยเฮเลอาตา เลดอเปดอเลตาพระสุภาสาเวดา อันนี้เวทุเลลอซาแกดอบโซตนอเนาะแกทอ อาเคซูนอและอุทิเวดาคีเมื่อเลพนามาสิเนเกเวดานอ เกเวดาโอคอคอคอแต่ว่าที่อักเลเนี่ยเนาะก็ก็เวดาเดมือหาลอมือบาลอเก เกลมือหาลอมุนาคอเกตือเดเทียโพเลเนาะอโพกิกา เตที่เวดาเลก็ได้จะเลเด สอดเซเล เวดาเดเลกว่าก็เลโอวาเลโอพระเวสสันดร และเจ้าเวลาตาเดตสอดเซชีนอกลมือนั่งสมาธิภาวนา จ้าเวลาก็มีก็จะ แต่เออเนี่ย สัพโพคีกาไม่ตู้หรือว่าเขาเดินสัตู้เลยจะบ่าสัอุติเซหรือว่าเนาะ สัสุสัสาเด อุตเซเลอโพไม่ตู้เลยเด้อ เอาเวลาสัอืเวลาเลอามาก็ จีพลอมามาหามาศิลาซาดิเนจนี่ เอาเวลาเตดตาเตดเน่นี่ถ้าบาเตบะเตเตนี่อาศิญญาเวลามาดิเลจะเลเล เอ่อพนามาสีนี่ อาก็ โอเดตา ภาษานี่เนาะภาษานี่เนี่ยนึเลเลปาลอนึเลซีเลเล มือฮาลินดิเกมือฮาลินดิเก အဝဲတဲ့တာ เด้อสัตเกนหน่อยนี่ตมิเด้อสักหาลิมือลิกโลบะ สักคือตาสุตาสาวีลี สักเกลี มาจากเด้อตาโพคีโพขาเด้ออุที่เกลเกเดเซเกตบะ เกนิปาเด้ออุที่นิปาเกนิปาอุที่นิปาเด้อ เกเด้อคอคอคอดาเด้อเกมือหาดอเจ เด้ออะไรเลปาลออีโพคีกาเลเลปาลอ ชาลีเด้อกันหา เฮเวลาเด้อ แต่สอเดเซเตระพุทธิพุทธินี่เนี่ยเออเวลาจาเดคนนี่คนนี่คอเด โค ขบยอเคดอ และคือเวลาเลิบกาปูนี่ฮาก็พวกกันนี่ ชาลีกันหากันหาชาลี ฮาคือเวลาฮาคือเวลาก็ก็ก็ดา ขี้กลาดเนาะ เดตาบุยซะเลตาตอซะเลก็ก็ถ้าคือสึกคือพระอาตากลานี่นบัวตีกลานี่อ่ะที่เวลา อันนี้บลอเวลาเด คือโกเก เกดตาบุยตาตอซะเลเปลาซาบี พระเวสสันดร เดแม่ญานี่นะถ้าเดคลิปเลยเนาะแล้วเลพระเวสสันดรเดแม่ญาเปลาซาบีนี่เดคำยอ อาชูเลิกเคลเลนี่ เอาเดพระ เวสสันดรเลยให้ถือตอทีเวลาเอ๊ะ แต่เราไม่ใช่ดอกเนาะแต่เกเขาคือเกนมูก็เชด เกกว่าเออปนามาซิมี นี่เนี่ยเจ้าเพราะเวลาได้สีลีเนี่ยเอ๊ะได้สีดูนะ และพอต่อเวลากว่าเวลาเอ๊ะ พอเวลาจึ๊บพอเวลาก็กว่าเวลาเอ๊ะแต่ก็สาดี ผู้ญาก็จะเจ๊สีดีป่ะจุว่าได้สีอันนึง สีน่ะเดือพัดต่อมาตัวจึงมาจึงเรียจะล้อ เดี๋ยวโลปาวา ไปเชื่อกว่าช่วยบักคี หรือว่าโอ้ เลิกตลอด ตอนใหญ่ อันนี้เราเดอ โอเวดาพี่นี่ เดอ โตเจอมาเจอเวดา มาคืนนี่ที่คืนนี่โน ช่วยเวดาหาลัวซอ เขาก็ได้เต เวดานี่ บาคาเลตามาบุมาบาแต่สัตเตละอือละพาลอลีบาคาเลตา เฮลอตะไคนี่บาคาเลตา เลโลเลซอยแคเลนี่เฮลอเซก็มีก็จะพา หรือแม้แต่เลโพนี่เดอ โอเลมุชาคอนี่เดอ อาชูโชกตะกาซับปาตะกาเฮคีเนี่ยเฮคีวิดาเดอ เฮคีเลโพคีกาชาลีเดกันหาเดอ เทเฮลาเดชมุดบะเดภาสุภาษาเลเฮลาดาลี เดเฮลาดอนาเวปะชูโชเดเก มูเกเกจุยเกโมเวดา อันนี้เด บาคาเลตาฮิลอตะไคนี่ ไปฮิลอตะเคนี่ฮิเลสู้ญาปาเนี่ยปะก็ เนบาตาเซตาบะเนาะปะก็เนบาตาเซตาบะ เนบา มาตาเลดเปดสู้ญาโจสู้ญาโจ อันนี้บลอนี่เด ปนามาสีเดคือนาขึ้นนาเวดาอืมดินี่เดดินี่เนาะแต่เลิกกิเลสตัณหาแต่เลิกสุบาสบาตาสุเจบุสุเจบุสาบไม่ปรากก็ตนอ อาเดตามุสุมุสาโกเดเวเนาะ บาเพบารมี เฮเลก็เนบาตาสุญาปาญปากิคอ อันนี้ภาษาเซภาษาบะเดอาสุฮากอซาฮากอเดชาลอชาลอเนาะอาเดตาต การใหญ่เดก็ตื่นเราดาพี่ อ่าพนามาสีอ่า นับคอมยอสุชูดอซาชูดอเวดา เลพระเวสสันดรเฮลออโภคีกันนี่เทวดาเออตุมีแล้วก็ ชมมุเวเจนะก็แลตุมีแล้วก็ ก็แลนาแลคลีรัลบกาเนาะมาก็ แลโอแลโอเดแกตุมีก็บัตที่บัตโดวัญญาแลดีบ่ะเน ลกิลลาดตบุตบาเมโอเลจาเลดบก็โตโนลสดิ อันนี้ตาตการเนี่ยก็เตอเราดาเป็นนี่ อเดตาเลตันนีบานี่ตันนีบาลก็ข้อกิเล อ่าคุยตอตอคุยกันกันกันเนี่ยปก็การมัดซีกันนี่ตันนีบาบาคาเลโพเลโมเลปะ ตาเลโพเลโมเนี่ยโพเนี่ยแก เนาะตา เอเลโมเลปะเอ อ่านะโมปะเนี่ยเอโพโพเนี่ยเอโมเอปะ นะแต่แกตาเอเจบุสุเจบุสะมือซิมุนอ อ่าเดโพเมเรเดโมปะเรเจ นะโพเมเอ ลอเอลอจอเนาะโพเล โอเดตาตะกนา ก็ลือกทาบาเนเดโมปาเนลอนาลอกลีเจ อันเนมาซาดินีเนาะอันเนบาคาเลตันเนบา เลตาเตตอนเนี่ยอุเวดาเทตาตาดีเนาะเซตาอุมือคือตุลปะดกุนาปะดกุนาดาก็ลากาเนาะตับลู